นาฬิกาบอกหัวใจกันทีเปิดใจให้จองของหัวใจกันสื่อตอนเรายังเมามันในร้านราตรีว่า ก็หิวและอยากสั่งทุกทีที่จากเธอลองไปคุยอีกสักทีคงได้เบอร์โทรไปบอกเธอว่าฉันลงละเมอ ส่งเพียงตาไว้ให้ติดตรึงใจแล้วเธอก็จะหายไม่เดิมในใจอยากย้อนกลับไปรับมาแล้วเธอก็หายไป บอกแต่คำว่าที่สุดกูมาแล้วเธอก็เดินหายมาเดินในใจก้าวชนไปชนมาเธอก็หาย
ทุกคนเชื่อคือฉัน
ออกไปคอยเธอกันนั้นละโอ้เธอเจ้าสิ่งตัวเวลาเธอไม่ใช่ว่ามาโอ้เธอเจ้าสิ่งตัวเวลาเธอเอากันนั้นละโอ้เธอเจ้าสิ่งตัวเวลาฉันคงเรากันน้องว่า
เย้ ทุกท่านครับผมมือกลองคุณตรง Tattoo Colour มือเบสลองคนนี้คุณจัง Tattoo Colour ปอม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 
นาฬิกาบอกว่าเกินเที่ยงคืนก็เธอคนเดียวจะไม่มองคนอื่นว่าเพลงยังได้ใจอย่าว่าแบบใจอย่า
ขอดังๆขอดังๆ
ส่งเพียงลำมองสองเท่าไรไม่เจอเธอขอสักครั้งอยากขอลองรู้จักเธอดูว่าแค่คืนนี้ต้องรักกัน
ข้างหลังข้างหลัง
ส่งเพียงตาวันให้ติดตรึงใจแล้วเธอก็จะหายมาเดินในใจอยากย้อนกลับไปรักมาแล้วเธอก็หายไป บอกแต่คำว่าที่สุดกูมาแล้วเธอก็จะหายมาเดินในใจก้าวชนไปชนมาเธอก็หาย
ทุกคนเชื่อ
คือฉันออกไปคอยเธอกันนั้นนะโอ้เธอเจ้าสิ่งเธอเวลาเธอไม่ใช่ว่ามาโอ้เธอเจ้าสิ่งเธอเวลาเธอเอากันนั้นนะโอ้เธอเจ้าสิ่งเธอเวลาฉันคงเรากันน้องนะว่า เอา
โอเคครับผม วันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่มาร่วมทำบุญกันนะครับขอบคุณพี่ๆ EDC กับโครงการดีๆแบบนี้นะครับ วันนี้ใครได้บุญโดดสูงๆได้ไหมโดดสูงๆได้ไหม1 ถึง 3โดดสูงๆได้เปล่าได้เปล่าได้เปล่า ถ้าได้ส่งเสียงเลยสิ1 ถึง 3นะจ๊ะ
โอเคมา
เอาเลย
เอาหรือยัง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 
เอาเลย
เอา one ไอ้ two one two three ต่อ ติดตึงใจแล้วเธอก็เธอให้มันเดินในใจเอาช้ำกับไปวัดไป บอกคำว่าสุกูบาแล้วเธอก็ทำให้มันเดินในใจก้าวฉันไปฉันมาเธอก็หา
ทุกความเชื่อคือฉันออก
ที่คือฉันออกมา สุดยอดเอาเธอเจ้าสิบดาวเวลเธอเธอไม่สั่งความรักเอาเธอเจ้าสิบดาวเวลเธอเอาเธอนั้นละเอาเธอเจ้าสิบดาวเวลฉันคงกลับมาได้
One two one two three go
ขอให้เธอนั้นละเอาเธอเจ้าสิบดาวเวลเธอเธอไม่สั่งความรักเอาเธอเจ้าสิบดาวเวลเธอเอาเธอนั้นละเอาเธอเจ้าสิบดาวเวลฉันคงกลับมาได้ฉันมีเวลา
ขอเสียงให้ค่ายเพลงที่รักเราหนะครับ Small Room Small Room เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวนะจ๊ะ อีกครั้งหนึ่งครับมือกีตาร์คุณรัสซี่ Tattoo Colour มือกลองคุณตรง Tattoo Colour ครับผม มือเบสคุณจ๊อบ Tattoo Colour ครับผม ขอบคุณพี่ปรีกับนายอินด้วยนะครับทั้งสองคนที่ส่งเสียงให้แขกรับเชิญหน่อยได้ไหมล่ะ เพลงสุดท้ายนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะจ๊ะ
ทุกถ้อยคำจาอ่อนหวานฉันน้ำใจอ่อนหวานหวานให้เราหลงไหลปักใจอยู่นานถ้อยคำสีใสเมื่อใจต้องการทุกเวลาต้องการสิ่งไหนอยากใช้ก็เรียกมาเอาที่รักเอาได้ไหมไม่ยอมสิ่งไหนต้องการอะไรแต่จากวันนั้นไม่เคยใส่ใจ บอกว่ารักกันและฉันโกหกทั้งนั้นวันนี้ทุกอย่างฉันรู้เธอเธอก็เอาเธอไป วันนี้ฉันรู้ตัวเกือบจะสายตอนไหนเธอว่ารักเป็นเพียงการเอาใช้กันฉันทนไม่ไหวแล้วฉันรักเธอก็ อภัย ก็แค่หัวใจที่ฉันคอยหาแต่เธอรู้ไหมไม่เคยกลับมาและคำสุดท้ายคือคำบอกลา
ส่งเสียงให้โครงการดีๆส่งเสียงให้ ETC สักทีหนึงได้ไหมล่ะ สุดท้ายแล้วขอดังๆขอดังๆบอกว่ารักรักรักฉันโกหกเธอนะ เธอกลับมา ครั้งนี้ฉันรู้ตัวเกือบจะสายความหมายเธอว่ารักเป็นเพียงแค่การลองใช้กันฉันจะทนไม่ไหวแล้วฉันรักเธอก็แค่ผ่านมาก็แค่หัวใจที่ฉันไฟหาแต่เธอรู้ไหมไม่เคยกลับมาและคำสุดท้าย บอกลาสุดท้ายต้องบอกว่ารักรักรักฉันโกหกเธอนะครั้งนี้ทุกอย่างฉันรู้ทันเธอกับเอาใจหา ครั้งนี้ฉันรู้ตัวเกือบจะสายความหมายเธอว่ารักเป็นเพียงแค่การลองใช้กันแต่คำว่ารักกันเธอก็พาทำลายฉันคำว่ารักกันเธอก็เอาคำ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ขอบคุณทุกคนครับผม ขอบคุณพี่ปีขอบคุณแอนด้วยนะครับขอบคุณมากครับพี่
Tattoo Colors
ขอบคุณครับ อ่ะคราวนี้จะมาประมูลอีก
ปิดท้ายได้สวยมาก
ประมูลหมดแล้วใช่ไหมพี่
เหลืออีกอันหนึ่งฮะ
อ๋อ
เหลือชิ้นสุดท้ายนะครับ ก่อนที่ตอนนี้เรารวบรวมเงินแล้วนะครับ แล้วก็แต่ว่ายังเหลือชิ้นสุดท้ายนะครับคือ
ครับผม ครับ
สิงโตครับเขาฝากเสื้อกล้ามของน้องไคลูกชายเขานะครับ
โอ้ลูกเขาน่ารักเลย
ก็วันนี้พอดีสิงโตอยู่อเมริกานะครับ ก็เดี๋ยวจะตามมาแล้วกัน แต่ว่าเรามารวบรวมกันก่อน
อ่า ก็คือพูดง่ายว่าอันนี้เป็นเสื้อกล้ามเด็ก
เสื้อกล้ามเด็กครับ
แต่ว่าเป็นของน้องคาย
ใช่ครับ
ใช่ก็เริ่มที่ แล้ว500 บาท
500 บาท มีใครเอาบ้างครับสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วอันนี้ มีใครไหมครับ
500 บาทเสื้อกล้ามเด็กครับผม ซื้อไปใส่เองก็ได้ ใส่อะไรวะ
นั่นใส่กับตุ๊กตาอะไรก็ได้ไปก่อน
อะไรก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วลูกเขาน่ารักมากแล้วก็เป็นเดี๋ยวอาจจะมีลายทรงลายเซ็นอะไรเพิ่มเข้ามาอีกเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ใช่ครับ เสื้อพร้อมลายเซ็นสิงโตแล้วกันนะครับ
ครับผมเดี๋ยวให้น้องคายปั๊มมือลงไปด้วย500 บาทนะครับสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วชิ้นสุดท้ายแล้วร่วมกันทำบุญครับ
500 ครับ สุดท้ายแล้วเรา
ร่วมกันทำบุญ500 5,000 บาทอ๋อ
500 บาท
หัวสั่นเลยบอก5,000 บาท500 บาทนะครับ
ยังโดนอยู่นะ
1,000 บาทมีไหม 1,000 บาท 1,000บาท
มีไหมครับ500 บาทแรก
1,000 บาทสุดยอดเลย
1,000 บาทนะครับ มีอีกไหมครับ
2,000 บาทไหม2,000 2,000
มีไหมสู้ป่ะ เสื้อน้องไทยครับเสื้อน้องไทย
เสื้อน้องไทยครับผม เดี๋
1,000 บาทนะครับ
ยวจะมีลายเซ็นพี่สิงโตกำกับลงไปอีก
ใช่
ครับผม ตอนนี้ก็ไปทำอัลบั้มอยู่ใช่ไหม
1,000 บาทไหมครับ 2,000 ครับทางนี้ 2,000
2,000
2,000 ครับ
3,000 มีไหม 3,000 3,000
เหงื่อตกกันเลยตรงนั้น
2,000 บาทใช่ไหมฮะ 2,000
2,000 บาทนะครับ
3,000 มีไหม3,000 3,000 มีไหม เอาหน้าเอาหน้า
3,000 ไหมทับตัวเองไปเลย
พี่มิ้น3,000นะครับพี่อ๋อเกาหัวโทษทีโทษที2,000 บาทนะครับตอนนี้2,000 บาท
2,000 แล้วนะฮะ 2,000 ก็ได้ไหม 2,000 ดูจะ 2,000 แล้วนะฮะตอนนี้
ครับผม
งั้น
ไม่มีลูกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวหาแม่ก่อน แล้วค่อยให้ลูกให้ใส่ทีหลัง 2,000 บาทใช่ไหมฮะ
2,000 บาทเชิญบนเวทีเลยนะคร
มาเลยัมาเลยมาเลย
บ
ครับผม ครับพี่ครับผมยินดีมากครับ
นี่เลยครับพี่ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเสื้อเดี๋ยวตามมานะครับสิงโตกับประจำบริการกันนะครับเดี๋ยว เวติดต่อทางนู้นแล้วกันนะครับเดี๋ยวเขาจะบอกให้นะครับว่ารับเสื้อทางไหนนะครับเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับชิ้นสุดท้ายของเราในวันนี้จริงๆนะครับโอ้โหจนนาทีสุดท้ายก็ยังมียอดเข้ามานะครับ ตอนนี้มาสรุปยอดนะครับใคร